คำถามที่คนรวยเขาถามกัน คุณรู้ไหมคะว่าเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนี้ เขาใช้คำถามถามกลับเข้าไปในตัวเอง เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจน คุณรู้ไหมคะว่าคำถามในแต่ละวันที่เขาถามเนี่ยมันมีคำถามที่ทรงพลังมาก และแน่นอนค่ะในหนึ่งวันนั้นเขาถามคำถามกับตัวเองมากมายที่จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น และหนึ่งคำถามนั้นนะคะเตือนจะยกตัวอย่างเช่นคำถามที่เขาถามกันก็คือว่า ฉันทำอะไรได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานไหม นี่ก็คือหนึ่งคำถาม หรือฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวานไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาจะจะพัฒนาตัวเองและเรียนรู้แก้ไขในสิ่งที่เขาได้ทำ เช่นถ้าเมื่อวานเขาทำดีแล้ว วันนี้เขาดีขึ้นได้มากกว่าไหม และแน่นอนค่ะ เขาจะเลือกโฟกัสคำถาม หรือสิ่งที่เข้ามาทำให้เขาเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายไหม เพราะในแต่ละวันเนี่ยเกิดคำถามขึ้นมากมายในหัวใช่ไหมคะ ประมาณ ห้าหมื่น ถึงหกเรื่องจากงานวิจัยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่รู้เลยว่า สิ่งไหนมันจะเป็นคำถามหรือสิ่งไหนที่จะมันจะกระตุ้นให้เราเนี่ยออกจากโฟกัสเรา การที่เราโฟกัส การที่เรามีเป้าหมาย มันจึงต้องใช้คำถามที่ถูกต้อง คำถามที่จะช่วยทำให้คุณน่ะทำและคิดและพูดให้ไปถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นนะคะคำถามหนึ่งคำถามที่เวลาเขาตื่นมาเนี่ยเขาจะต้องถามเลยว่าเขาทำอะไรได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานไหม เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้คือสิ่งที่เขาทำมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว แต่เขาเอามาพิจารณาและก็เรียนรู้ว่าวันนี้เขาจะทำอะไรอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด โฟกัสอะไรที่จะทำให้เขาถึงเป้าหมายได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะการตั้งคำถามที่ถูกต้องมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เห็นด้วยกับการตั้งคำถาม เพื่อนๆลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะว่าเพื่อนๆมีความคิดหรือการตั้งคำถามในแต่ละวันเป็นยังไง และแน่นอนค่ะ mindset หรือความคิดที่เกี่ยวกับคำถาม หรือการคิดที่จะทำให้เราถึงเป้าหมายนั้น แน่นอนเลยค่ะ มันจึงจำเป็นมาก และแน่นอนวันนี้คอร์สออนไลน์ดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ mindset ที่เกี่ยวกับแรงดึงดูดที่คุณจะสามารถดึงดูดให้คุณนะได้เป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะแคปชั่นหน้าจอนี้และสามารถส่ง inbox มาได้ และเตือนให้ในราคาพิเศษอยู่นะคะ ราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงแค่คุณเอาไปฝึกเรียนรู้ที่จะลงมือทำและสามารถดึงดูด mindset ดึงดูดความคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณนะสามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจสามารถทัก inbox ได้นะคะ เตือนให้ราคาพิเศษสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ